สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพิสูจน์ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ด้วยการแช่กล้วยไว้ในน้ำเพื่อถนอมอาหารนะครับ ผมจะแช่กล้วยไว้ในน้ำครึ่งหวี และอีกครึ่งหวีอยู่เหนือน้ำนะครับ เรามาดูกันว่าเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ครับเวลาผ่านไปสองอาทิตย์นะครับ ทีแรกผมกะว่าจะทดลองหนึ่งเดือนนะครับ แต่ผมกลับมาไวก่อนกำหนดนะครับ นี่คือผลสรุปนะครับ ดูสีน้ำครับ ผ่านไปสองอาทิตย์ สรุปมันใช้ได้จริงครับ ดูครับ ด้านบนเนี่ยสุกเกือบเน่าเลยครับ ที่อยู่บนน้ำครับ แต่ในน้ำยังคงสภาพความสีเขียวอยู่นะครับ โอ้โห ภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านใช้ได้จริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ